สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาทำคลิปส่งงานเจ้าชุดโปรทากาวเวฟ125 4วาล์วนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชุดโปรทากาวของเราตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากทำกันไม่ทันเลยนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้าผมช้านะครับเพราะว่ารายละเอียดบางอย่างเนี่ยคือผมไม่อยากมองข้ามจริงนะครับถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีไม่โอเคไม่ผ่านผมก็ทำใหม่ทันทีนะครับไม่มีการยัดเยียดหรือว่าส่งไปแบบส่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีงานชิ้นไหนที่มันหลุดรอดออกไปลูกค้าไม่ happy ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ยินดีรับผิดชอบเคลมให้นะครับผมโอเคครับผมมาไม่พูดกันเยอะสำหรับเจ้าเวฟ125 4วาล์ว2ชุดนี้ก็เดี๋ยวจะส่งวันนี้เลยนะทั้ง2ชุดโอเคอันนี้เป็นฝา high speed นะครับ ตอนนี้เราจะใช้งานแบบเป็นฝา high speed เนาะเพราะว่าจบงานไวเนาะแต่สำหรับเจ้าตัวฝามาเลนี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นฝามาเลนะครับโอเค อ่ะ สำหรับชุดแรกเดี๋ยวผมมาแนะนำเลยชุดแรกก็มาดูครับชุดนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาลิ้นออกก่อนเนาะ นี่ชุดแรกเป็นชุด67ชัก7มิลฝามาเลนะครับตัวเบ้านี้ก็ทำการแยงแต่งแล้วนะครับอ่ะดูเรียบร้อยนะแยงแต่งแล้ว เสื้อสูบ นี่ลูกสูบ อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็คือไม่ถือว่าบางนะครับระยะแหวนกับขอบ ลูกสูบด้านบนนะครับก็โอเคครับสามารถหลบวาล์วเพิ่มได้อีกนิดหน่อย เสื้อ ออกนะครับไม่ต้องลองมาเกณฑ์นะครับแล้วก็ตีปอกแข็ง เป็นงานของโรงกลึงเรานะครับผมโรงกลึงช่างบิ๊กบุรีรัมย์ โอเคอันนี้เสื้อลูกได้แล้วเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงเลยนี่ภูมิใจนำเสนอเลยครับสำหรับข้อเหวี่ยงของโรงกลึงเรานะครับ วงในจะรู้กันดีนะครับว่าจบจริงนะครับ เป็นก้าน RXZ นะครับแล้วผมก็ไม่เคยเชื่อมนะผมจะไม่มีการแต้มสลงแต้มสลักอะไรไปนะเรามั่นใจว่าข้อเราทำมาแล้วเนี่ยมันแน่นเลยนะใช้ได้เลย แน่นใช้ได้ระยะตรงเนี้ย มีการเซตมาแล้ว ไม่หนีบแข้งหมุนไม่ฝืดนะครับอ่ะพื้นฐานข้อเหวี่ยงที่เราควรจะใช้งานกันดีๆมีอะไรบ้าง อันดับแรกตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้ต้องได้ ใส่แข้งไปแล้วไม่หนีบข้อไม่ฝืดนะครับ แล้วอย่างที่สองเนี่ย นี่เลยครับ ศูนย์กลางของ mark ไฟเนี่ยกับศูนย์กลางข้อเหวี่ยงเนี่ยสลักข้อเหวี่ยงเนี่ยคือมันต้องตรงกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเยื้องกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะมีอาการไฟอ่อนไฟแก่แล้วไล่ยากทันทีนะครับ รูห่วงต้องแน่นนะครับ อาจเปลี่ยนก้านอาจเปลี่ยนอะไรก็คือ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทีสองทีหลวมใช้ไม่ได้ หรือว่าห่วงแตกง่ายนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ และก็มีขั้นตอนพิเศษนะครับ เป็นเทคนิคลับเฉพาะนะครับ ที่ว่าทำข้อเหวี่ยงออกมายังไงแล้ว เวลาเอาไปใช้งานปุ๊บ เครื่องไม่สั่นนะครับ เคยใช้ข้อเหวี่ยงไหมที่ยืดชักอะไรมาแล้วสั่นตั้งแต่ปอกแฮนด์ยันคอยันหัวเลย แบบนั้นก็ไม่ไหวนะครับ ของเราเนี่ยนิ่งๆนะครับ ผมการันตีเลยเครื่องไม่สั่นอ่ะโอเคสำหรับชุดนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ ชุดนี้พร้อมส่งแล้ว ก็เซตอัตราส่วนนะครับ อยู่ที่ 12 0 นะครับ ลูกค้าต้องการเติมน้ำมัน 95 หรือ 91 ก็ได้ครับ 12 ต่อ 1 นะครับ โอเค ชุดนี้ 12 ต่อ 1 สลักลูกสูบ 67 16 สวมกับบูชปลายก้าน เอ้ยพูดผิดลูกปืนปลายก้านได้เลยนะครับ ทีนี้สำหรับฝามาเลที่ลูกค้าสั่งจากทางเรา เราจะมีการเซตพิเศษไปให้นะครับ มาดูเลยครับสปริง ผมเปลี่ยนสปริงแท้ๆใหม่ๆให้เลยนะครับ เชื่อผมครับ จบกว่า เวลาที่เราใช้ฝาสี่วาล์วเนี่ย บางคนที่ไล่ไม่จบเนี่ย คือเดี๋ยวก็ลูกเบรกเดี๋ยวก็ไม่ข้ามรอบ ไอเนี่ยสำคัญเลยหัวใจมันอะคือการเซตหลังวาล์ว เซตสปริงนะครับ และอันดับที่ 2 ก็คือ cam คุณอย่าลืมนะครับว่า cam ที่ได้ไปในทุกๆรอบเนี่ย มันเป็น cam ที่แถมมากับฝานะครับ เป็นสเปคแบบกลางๆนะครับ แล้วก็สปริงเนี่ยคือเราแก้มาให้แล้วเนาะ แต่ cam ยังเป็นสเปคกลางๆ ถ้าอยากได้ cam ดีๆ หรือ cam ที่แบบผ่านการไล่ พูดถึงว่าของฝาเขาก็ดี แต่ว่าดีๆในที่นี้หมายถึงว่าให้มันตรงโจทย์กับพวกอะไรที่เราเซตไปอ่ะ เราก็มี cam ของเรานะ สามารถสั่งได้ มี 3 เบอร์ด้วยสำหรับ cam 4วาล์วเนี่ย อ่ะโอเค ทีนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น โอ้ยช่างจอร์ดเอาประแจมาด้วยเขาขันยึดน็อตมา ตัวนี้ก็เป็นสเต็ป 68 ชัก 7 เหมือนกัน ข้อเหวี่ยงฝาแฝดเลยนะครับ ลูกต่างกันมิลเดียวนะ อันนี้รังคัตโซนิก นี่รังคัตโซนิก เดี๋ยวรอช่างจอร์ดแป๊บหนึ่งสำหรับรถสเต็ปนี้นะครับ ผมแนะนำเลย นี่ ใช้เรือนอย่างนี้เลย เรือน 250 เรือน CRF ล้วงใบ 42 มิลเบิ่มๆนะครับ พี่บิ๊กเบิ่ม อ่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้เป็นเกร็ดความรู้กันนะครับ ฝาพวกนี้ ผู้ผลิตเขาเคลมมาจริงนะครับว่าสามารถใส่ได้ตั้งแต่ลูก 64 มิลขึ้นไป แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ลักษณะลูก 64 มิลเป็นยังไงช่างจอร์จที่เขาใส่กัน คือมันจะเป็นหัวลูกหนาๆถูกไหมไม่ใกล้ร่องแหวนแล้วเวลาหลบวาล์วนี่คือสามารถหลบขาดออกข้างไปเลยอะก็คือหลบขาดตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอันเนี้ย เวลาเราเห็นลูกนอกลูกอะไรไหมมันจะหลบตรงนี้ขาดทิ้งไปเลย แต่กรณีของเราไม่สามารถทำได้ เพราะว่ารถเรามีชัก ถ้าเราหลบขาดทิ้งมันก็ทะลุร่องแหวนทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะ ไม่ว่าจะฝามาลงมาเลหรือว่าฝาไทยนะครับ งานคุณภาพของไฮสปีดอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยว่าอ่ะเดี๋ยวท่านจอถอดน็อตคนที่อยากใส่แล้วจบจริงๆเลยนะ ผมแนะนำเลยให้สตาร์ทที่ลูก 67 มิลนะครับ 67 68เนี่ยคือจบเลยนะ 66 ยังมิลอยู่นะ ถ้าเจอฝาตัวไหนที่วาล์วไอเสียมันอ้าๆหน่อยเนี่ยคือมันจะเบียดร่องแหวนแตกนะครับ ทีนี้ อันนี้คือเซตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ช่างจอร์จนับโซ่ให้ดูเนาะว่าชักเจ็ดเราใช้โซ่ประมาณเท่าไหร่นะครับชักเจ็ดใช้โซ่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้68 มิล โอเค หรือออกมา โอ้ยังไม่เอาโซ่ออกใช่ไหมลืม นี่ครับอันนี้คือเซตเสร็จมาเลยนะครับผมเนี่ย เจ้าของเจ้านี้ก็น่ารักมากครับ ผู้ชายนะครับ แต่ว่าน้องเขา ไม่รีบ <laughs> โอเคนี่เป็นอย่างนี้ อ่ะมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งมาดูนี่ เนี่ย เวลาใช้ผมส่งไปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะบางทีลูกสูบมันตกขอบเหมือนว่าลูกสูบขึ้นไม่สุดเนี่ย ลูกสูบขึ้นไม่สุดเพราะว่าเราต้องการเอาซีซีตรงนี้มานะครับเพื่อให้มันเซ็ตได้เครื่องยนต์โป่งหน่อยคุณดูเบ้าฝาสิครับเนี่ย เบ้าฝามันแค่นี้เอง แยงไปเพิ่มอีก ก็ได้อีกไม่เกินซีซีกว่าหรอกใช่ไหมช่างจอร์จเพราะฉะนั้นผมจะใช้สไตล์ลูกตกขอบอย่างนี้นะครับการันตีเลยแต่ไม่ตกมากขนาดนี้นะ อันนี้มาเนี่ย ตกขอบอย่างเงี้ยคือ ยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับผมใช่ไหมช่างจอร์จยิ่งร้อนยิ่งแรงอ่ะช่างจอร์จถอดโซ่เลย ทีนี้หลายคนเคยถามว่าลูกตกขอบมันมีข้อเสียยังไงช่างจอร์จลูกตกขอบมีข้อเสียตรงที่ว่า หัวลูกต่ำไปด้วย มันก็จะทำให้ร่องแหวนต่ำไปด้วยถ้าลูกตกขอบลักษณะนี้ในรถ2วาล์วลูกเล็กก็คือจะวิ่งไม่ได้นะครับคือร่องแหวนอยู่ต่ำกำลังอัดน้อยแต่เราอย่าลืมว่าอันนี้มัน67มิล68มิลมีชักด้วยไอ้เรื่องกำลังอัดไม่ต้องถามหามันมหาศาลอยู่แล้ว มันมีแต่มันจะคายกำลังอัดไม่ได้ไม่ใช่กำลังอัดมันไม่พอรถพวกนี้มันคายไม่ได้ แน่นไปเยอะไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งหัวตกอย่างเงี้ยดียังไงดีตรงที่ว่า67 68เนี่ยไปทริปได้สบายเพราะว่าอะไรความร้อนไม่สูงนะครับการที่เราใช้อัตราส่วนไม่สูงเนี่ยสิ่งที่ว่ามันจะนำพาไปด้วยเลยก็คือความร้อนที่ไม่สูงอ่ะงั้นเดี๋ยวผมอธิบายใหม่ ถ้าเราต้องการ กำลังอัดมันมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ที่เป็นหลักๆเลยเนาะอันดับแรกหากำลังอัดจากแคมนะครับ แคมนี่มี boost เพิ่มกำลังอัดได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ใช้แคมเพิ่มกำลังอัดแล้ว บางทีความลึกมันจะหายไปนะครับ ท้ายหายไปความลึกหายไปความกว้างของแคมหรือการคายเนี่ยมันหายไป แต่ถ้าเราใช้แคมคายเยอะๆก็สวนทางกำลังอัดก็หายไปอย่างเช่น องศา 300 ใช่ไหมช่างยอดกับ 330 ไอ้300 ให้กำลังอัดมากกว่าแน่นอน แต่ 330 นี่ลึกกว่าแน่นอนประมาณนี้นะครับอ่ะอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องแคมเนาะอ่ะเรื่องที่ 2 ก็คือคายกำลังอัดจากตรงไหนคือหัวลูกนะครับร่องแหวนสูงร่องแหวนต่ำเนี่ย มีผลต่อกำลังอัดโดยตรง ทีนี้ การที่เราจะหากำลังอัดเพิ่มที่ผมบอกนะอันดับแรกแคมอันดับที่ 2 หัวลูกนะครับ การหากำลังอัดจากหัวลูกที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่นับร่องแหวนนะนับหัวลูกที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย ยิ่งนูนยิ่งแน่นกำลังอัดยิ่งเยอะยิ่งนูนยิ่งแน่นกำลังอัดยิ่งเยอะถูกครับ แต่สิ่งที่มันพามาด้วยคืออะไร คือความร้อน ยิ่งนูนยิ่งแน่นความร้อนในเครื่องยิ่งสูง ยิ่งนูนยิ่งแน่นความร้อนสะสมยิ่งมาก ยิ่งนูนยิ่งแน่น ยิ่งต้องใช้น้ำมันที่มีค่าออกเทนสูงสูง เพราะฉะนั้นมันเลยใช้ 91 กับ 95 ไม่ได้ในกรณีที่มันแน่น ๆ มันต้องไปใช้ E85 ไปใช้ออกเทน คือหนีไปทางนู้นเลยนะครับอ่ะทีนี้สำหรับเครื่องเนี่ย 12.8 เนี่ยที่ผมทำวันเนี้ย เติม E20 ยังได้เลยนะครับ เติม E20 ยังได้เลย แล้วเติม E85 นี่คือนิ่มๆเลยไอ้ 12.0 เนี่ย อีกชุดหนึ่งเนี่ย เติมได้ตั้งแต่เนี่ยเลย 91 95 E20 E85 ไล่หัวฉีดเอา ไล่นมหนูเอาถ้าเป็นรถคาบูนะครับ อ่ะ ช่างจอร์ดนับโซ่ได้แล้วได้กี่ข้อ โซ่ตอนนี้ใช้อยู่ 96 ข้อนะครับสำหรับชุดอะไหล่ของผมนะผมก็แนะนำเนาะถ้าใครยังไม่เซียนในการเซ็ตโซ่เซ็ตอะไรเนาะ หรือว่าไม่ได้อยู่โรงกลึงไม่ได้มีโรงกลึงปาดก็แนะนำให้ใช้โซ่เก่าเนาะที่มันหย่อนนิดนึงเอามาต่อเนี่ยมันจะเป๊ะมากพอดีเลย แต่หย่อนก็ต้องดูนะครับ ไม่ใช่ไปเอาข้อโซ่ข้อตายหรือที่ว่ามันสึกๆมานะครับ ทีนี้ ในการใส่อย่าลืมสะพานบนตัดครึ่งหนึ่ง สะพานโซ่ตัวบนตัดครึ่งหนึ่งตัดพอแค่ให้ใส่ตัวค้ำตรงนี้ลงไปได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ต้องรีบส่งของแล้วเดี๋ยวส่งไม่ทัน ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับชุดทากาวของ BBR Racing สำหรับอะไหล่สีวาล์วยังมีของให้เล่นอีกเยอะนะครับ อย่าลืม แคมสปริงสำคัญสั่งได้ สวัสดีครับ
Like an earthquake.